นี่ผมแนะนำโปรแกรมที่ช่าง GPS ควรใช้นะครับ อันนี้โปรแกรมชื่อ GPS Test คราวนี้โปรแกรมเนี่ยมันจะสามารถรองรับ ดาวเทียมได้หลายระบบ แต่ว่าเครื่อง GPS เราปกติเนี่ยมันจะรองรับแค่ 3-4 ระบบ Galileo บางตัวไม่รับด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมจะลองเปิดไว้แค่ 2 ระบบนะ ก็คือ GPS กับ GLONASS คราวนี้มันก็จะขึ้นว่าดาวเทียมแต่ละดวงอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าเราจิ้มมาตรง 3D Fix ข้างล่างปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นบาร์ของสัญญาณ บอกว่าดาวเทียมแต่ละดวงเนี่ยเป็น มีความแรงสัญญาณอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เห็นตรงจุดตรงเลขข้างล่างไหมฮะ เป็นวงกลมเนี่ยคือ GPS ดั้งเดิม สามเหลี่ยมนี่ก็จะเป็นไอตัว GLONASS ตัวใหม่ พวกนี้จริงๆเราเลือกได้ถ้าเป็นห้าเหลี่ยมขึ้นมาก็จะเป็น Galileo อันนี้เปิดขึ้นมาก็ขึ้นมาเพียบเลย เห็นไหม แต่ปกติเราน่าจะใช้กันแค่2ระบบนี้ ในเครื่อง GPS ทั่วๆไปน่าจะรองรับแค่2ระบบนี้ อันนี้คือเวลาเราอยู่นอกตัวรถเราจะเห็นว่าสัญญาณมันอยู่ที่ กี่ dB แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปในตัวรถที่มีปัญหาเข้าไปเสร็จปุ๊บ สมมติว่าสัญญาณมัน drop ลงเยอะๆ อย่างเงี้ยผมเข้ามาในรถ สัญญาณมัน drop ลงนิดหน่อยเพราะว่ามันมีฟิล์มมีอะไรด้วย อันนี้ปกติ แต่เราต้องดูว่ามัน drop ลงมาขนาดไหน ถ้า drop ลงมาจนเหลืองจนส้มอะไรอย่างเงี้ย เยอะๆเลยเนี่ยโอเค มันก็จะมีปัญหาแล้วว่ารับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้ หรือว่าส่งข้อมูลไม่ได้บ้าง โดดบ้างอะไรบ้าง อันนี้เราต้องมาเช็คกันว่ามันเป็นที่ฟิล์มหรือเป็นที่อะไร คราวนี้ก็ลองดูนะครับ อย่างอันนี้ผมกำหนดว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นด้านบนโซนเนี้ย เป็นส่วนหน้ารถกับข้างรถ ส่วนไอ้ดวงที่เหลืองๆเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่อยู่หลังรถ หรือตรงกลางหลังคาผมพอดี อันนี้สัญญาณมัน drop ลงมันเรื่องปกติ ลองใช้ดูครับ เอามาตรงกระจกหน้าใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆฟิล์มด้านหน้าเนี่ยสัญญาณก็กลับมาเต็ม อันนี้ผมมาตรง อะไรนะเกะกลาง วางไว้เกะกลางสัญญาณมันก็ drop ลง อันนี้เอาไว้เช็คได้เลยว่าตำแหน่งที่เราติดตั้งเครื่องเนี่ยสัญญาณแรงหรือเปล่า ถ้าเราต้องการเช็คตำแหน่งไหนจุดไหนก็เอาเครื่องโทรศัพท์ไปวางมาตรงนั้นเลย ลองใช้กันดูครับ